ก่อนที่เราจะไปรับชมคลิปวิดีโอดีๆนะครับ ผมขอแนะนำโปรแกรม UgPhone เป็นโปรแกรมให้เช่าบริการคลาวด์บนมือถือทั้ง iOS และก็ Android นะครับ บนเบราว์เซอร์ บน พี ซี และบน Emulator ด้วยสามารถดาวน์โหลดโปรแกรม UgPhone มาได้หมดเลย ซึ่ง mechanic ของโปรแกรมนี้มันดียังไง อันดับแรกเลยเราไม่จำเป็นต้องเปิดเน็ตตลอดเวลา ไม่จำเป็นต้องเสียค่าเน็ต ไม่จำเป็นต้องเสียค่าไฟ ไม่จำเป็นต้องทำให้โทรศัพท์ร้อนและแบตเสื่อม ไม่จำเป็นต้องเปิด พี ซี ไว้ เพราะว่าเมื่อเราอยากฟาร์มเกมอะไรทั้งวี่ทั้งวันครับ อย่างเช่น Ragnarok Online ใช่ไหมที่เป็นตัวของบนมือถือเนี่ย เราสามารถเปิดตัวของ Ragnarok และทำ quest อะไรเสร็จแล้ว และเราปล่อยบอทใช่ไหมยี่สิบสี่ ชั่วโมงเนี่ย และเราปิดโปรแกรมไปเนี่ย ตัวเกม Ragnarok ก็ยังอยู่ในคลาวด์เหมือนเดิม มันไม่ออก อย่างเช่นผมแนะนำปัจจุบันเนี่ย ผมเล่น เอ เอฟ เค Journey บนตัวของโปรแกรมตัว UgPhone เนี่ยกดเข้ามาปุ๊บเนี่ย สังเกตว่าผมยังฟาร์มดันอยู่ใช่ไหมเนี่ย แต่ว่าเมื่อผมปิดโปรแกรมไปและเข้าเกมใหม่ครับ ตัวของเกม เอ เอฟ เค Journey ยังอยู่ในคลาวด์เหมือนเดิม มันไม่ได้โดนเอาออกไป เพราะฉะนั้นเราปิดมือถือ เราไม่จำเป็นต้องใช้เน็ตหรือว่าใช้ค่าไฟตัวเกมก็ยังจะฟาร์มให้เราเหมือนเดิม และเผื่อใครอยากดาวน์โหลดนะครับผมทิ้งลิงก์ไว้ที่ใต้ล่างคลิปแล้วเนาะลิงก์ดาวน์โหลดนะสามารถดาวน์โหลดได้ที่ตรงนี้จะได้ส่วนลดพิเศษด้วย ยี่สิบ บาทนะครับแล้วก็เผื่อใครอยากดาวน์โหลดผ่าน iOS Android แล้วก็ พี ซี อย่าลืมใส่โค้ด เอ เอฟ เค ศูนย์ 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 นะครับอย่าลืมดาวน์โหลดโปรแกรมดีๆ มาเล่นไปพร้อมๆกันเจอกันครับ และสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่กำลังมองหาร้านเติมเกมสะดวกปลอดภัยรวดเร็วทันใจไร้ refund นะครับผมขอแนะนำร้าน Game Station Topup เลยเพราะว่าร้านเขาเนี่ยจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมายแล้วก็เปิดทำการมาแล้วกว่า สาม ปี ทุนจดทะเบียน หนึ่ง ล้านบาทนะครับแถมยังสามารถเติมเกมให้เพื่อนๆได้ถูกกว่าเติมเองนะครับ ห้าถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนั่นเองแถมยังรับเติมเกมหลากหลายมากมายนะครับไม่ว่าจะเป็นตัวของ Lord Nine Infinite Class นะครับในส่วนตัวของเกมถังซานและรวมไปถึง Seven Knights Rebirth ด้วยนะเผื่อเพื่อนๆคนไหนรู้สึกว่าเฮ้ยเกมนี้เปิดใหม่ลองทักมาที่แฟนเพจนะครับตัวของ Game Station Topup ได้เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ที่ใต้ด้านล่างคลิปให้เพื่อนๆเนาะอย่าลืมมาเติมเกมกับร้านดีๆแบบนี้ไปพร้อมๆกันเจอกันครับ โอเคผมต้องขอกราบสวัสดีทุกคนเลยมาชมไม่จะเป็นคนไทยหรือว่ามนุษย์ต่างดาวทุกท่านนะครับวันนี้ผมภูมิจากเพจ AraFamily กันนี้คือสวันนี้เนี่ยเราอยู่ในเกมมือถือเปิดใหม่มีภาษาไทยเป็นเกมที่มีชื่อว่า Soul Land Time Reversed นะครับในคลิปวิดีโอนี้ผมจะมาพูดเกี่ยวกับตัวละครพิเศษใช่ไหมว่าตัวละครพิเศษเนี่ยมันมีข้อดีอะไรบ้างและหลายๆคนถามมาว่าในอีกไม่กี่วันเนี่ยระบบอาวุธลับมันจะเข้าแล้วใช่ไหมครับเราควรเปิดกาชาตัวละครหกปีกเซนเล่นเสียไหมหรือว่าเอางบเนี่ยไปลงกับดอกบัวพุทธพิโรธถังจะดีกว่าแบบไหนตัวละครพิเศษหรือว่า วี เอส อาวุธลับเทพนั่นเองนะครับเดี๋ยวคลิปนี้ผมจะมาบอกแล้วกันว่าแต่ละอย่างเนี่ยมันมีข้อดีอะไรบ้างและเพื่อนๆลองตัดสินดูนั่นเองนะครับเนาะอันดับแรกเลยตัวละครพิเศษเนี่ยเขาจะแจกอยู่แล้วหนึ่งตัวไม่ว่าจะเป็นตัวไหนก็ตามนะครับจากกิจกรรมของเขาเลยอย่างเช่นหกปีกเนาะก็จะมีทางเลือกทูตสวรรค์ใช่ไหมซึ่งจะแจกมาประมาณเจ็ดสิบเศษใช่ไหมจะได้หนึ่งตัวละครอ่าและได้อีกหกสิบเศษจากการซื้อ Battle Pass สามร้อยบาทอ่า และก็จะสามารถได้จากการเปิดกาชา ซึ่งการการันตีที่เขาเขียนบอกว่า สี่สิบ ครั้งเนี่ย แค่โอกาสออก เอส เอส อาร์ การันตี แต่โอกาสออกน้อง หก ปีกเซเลนเสียเนี่ยคือ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้นเป็นไปได้เนี่ยโอกาสออกน้องเนี่ยก็ ห้าสิบ ห้าสิบ อะก็เกลือพอสมควรเหมือนกันนะครับ อันเนี้ยก็ใครรับได้ก็รับ ผมเห็นหลายๆคนเปิดกาชาไป หนึ่งร้อย ครั้ง แล้วก็บอกมาว่าไม่ได้น้องเลย อันนี้คือเรียกได้ว่าแทบจะ โยนทิ้งเลย เพราะฉะนั้นผมถึงบอกไงว่าให้เก็บใบกาชาเยอะๆ แล้วรอเปิดตัวที่เราต้องการดีกว่าเนาะหกปีกเนี่ย ผมอาจจะทำดาว โดยการซื้อ Battle Pass ได้ฟรี และซื้อตัวของอ่ารายวันเนี่ย เจ็ดเศษต่อวันใช่ไหมทำค่า พรสวรรค์นะครับ ตัวของค่าสายใยเนี่ยแปดสิบ ฟาร์มได้สามเศษ ฟาร์มหออีกวันละสองเศษเนี่ยผมก็สามารถทำตัวละครได้แล้วนะ หลักๆเลยคือผมจะทำแค่นี้เลยก็คือไปเติมเงินตรงนี้ เจ็ดเศษต่อวัน ไปที่สำนักถัง ไปฟาร์มเศษเอาจากตัวของอ่าตัวค่าความสัมพันธ์ใช่ไหมเลเวลแปดสิบเนี่ยมันจะได้เลเวลห้าเลเวลสี่สิบเลเวลแปดสิบได้สามเศษต่อวันใช่ไหมแล้วก็หอว่องไวครับจะได้อีกสองเศษต่อวัน อันเนี้ยจะเป็นการฟาร์มเศษและอีกอันนึงเลยคือไปที่ร้านค้าและไปที่จิตร้านจิตเทพครับมันจะสามารถแลกได้ยี่สิบเศษต่อสัปดาห์ หนึ่งพันสองร้อย เพชรนะครับปลดล็อกวันที่สิบสามผมจะสามารถฟาร์มเศษได้เรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆแต่ผมจะไม่เปิดกาชาสำหรับตัวละครหกปีกผมจะเอาไปเปิดกาชาทีเดียวปู่กระบี่ทีเดียวเลยนะครับอ่าแล้วก็วิญญาณยุทธเนี่ยผมก็ยังไม่เปิดเหมือนกันผมก็จะไปเปิดวิญญาณยุทธตอนที่มีปอไซซีมันถึงโอกาสหลุด rate ออกเป็นหกปีกแล้วก็ปอไซซีเพราะฉะนั้นมันถึงคุ้มในมุมมองผมตอนนี้ผมก็ยังไม่มีวิญญาณยุทธหกปีกนะอ่าแล้วก็ต้องบอกก่อนว่าตัวละครเนี่ยมันจำเป็นต้องมีนะครับตัวละครพิเศษเพราะว่าตัวละครค่อนข้างโกงไม่ว่าจะเป็นตัวของ เอ่อการที่ตัวน้องเนี่ยถ้าทำสามดาวแล้วเนี่ยจะปลดล็อก skill กัปตันซึ่งจะบวกเลือดพลังชีวิตพลังป้องกัน แปดเปอร์เซ็นต์ ถาวรและเมื่อทีมเราใช้ skill ครบสามครั้งจะบวก damage และลด damage ที่ได้รับ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เป็นอะไรที่ค่อนข้างโกงเหมือนกันนะครับเนาะสำหรับตัวของ skill หัวหน้าใช่ไหมแล้วก็ตัวละครพิเศษเนี่ยสีแดงเนี่ยถ้าอัพไอตัวละครพิเศษสีส้มเนี่ยถ้าอัพเกรดถึงหนึ่งดาวแดงเนี่ยจะสามารถแปลงกายแท้วิญญาณยุทธได้เลยเมื่อเทียบกับตัวละครธรรมดาเนี่ยห่างชั้นกันค่อนข้างเยอะมากๆนะครับและอีกหนึ่งความพิเศษคือปัจจุบันเนี่ยผมใส่ตัวละครธรรมดาใช่ไหมครับ ถ้า buff ทีมเนี่ยโจมตีป้องกันพลังชีวิตเนี่ยมันจะบวกตาม stat ที่มันได้ปัจจุบันผมมีตัวธาตุน้ำสามตัวใช่ไหมบวก สี่จุดห้าเปอร์เซ็นต์ แต่ตัวละครธาตุอื่นเนี่ยถ้ามันยังไม่ครบสองตัวเนี่ยมันจะไม่บวกเอฟเฟกต์พิเศษแต่เมื่อใดก็ตามถ้าเราเอาตัวละครพิเศษเข้ามาในทีมนะครับ ปึ๊บ
สิทธิทูตสวรรค์
พลังโจมตีพลังป้องกันพลังชีวิตบวก
จะทำให้สรรพสิ่งในดินแดนต้าหลัวต้องสยบ
สิบสองเปอร์เซ็นต์จากอะไร มันแทนได้ทุกตัวเลย ปัจจุบันเรามีธาตุน้ำถังซานหลงหลงอาอาตัวของแม่ถังซานใช่ไหมหกปีกมันก็นับเป็นตัวธาตุน้ำด้วยเว้ยกลายเป็นว่ามันเลยได้ buff สี่ตัวกลายเป็น หกเปอร์เซ็นต์ แล้วมารอสูรเป็นธาตุมืดใช่ไหมหนึ่งตัว อาถังซานเนี่ยเป็นธาตุแสงหนึ่งตัวเนี่ยก็กลายเป็นว่ามันจะมีตัวนี้ด้วยเพิ่มมา สามเปอร์เซ็นต์ สามเปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้นตัวพิเศษนับเป็นทุกธาตุความโกงอยู่ตรงนี้เพราะฉะนั้นถ้าผมเปลี่ยนกับหลงหลงเนี่ย
ที่เรียกข้ามาที่นี่คือเจ้าหรือเปล่า ความศักดิ์สิทธิ์ทูตสวรรค์
จะกลายเป็น สิบสามเปอร์เซ็นต์ ก็คือจะมีตัวของธาตุน้ำสามใช่ไหมธาตุมืดสองธาตุแสงสองธาตุลมสองประมาณนี้เห็นปะอันนี้คือความขี้โกงของตัวตัวพิเศษอะมัน
จะทำให้สรรพสิ่งในดินแดนต้าหลัวต้องสยบ
มันโกงจริงๆครับอันนี้พูดตามตรงเลยมันค่อนข้างโกงมากๆกับ status พิเศษที่มันได้เห็นไหมเพราะฉะนั้นใส่มาเนี่ย
ความศักดิ์สิทธิ์ทูตสวรรค์
god เลย
จะทำให้สรรพสิ่งในดินแดนต้าหลัวต้องสยบ
อ่า god เลยนะครับอันเนี้ยแค่นี้คือทีมคุณเก่งแล้วและความสามารถพิเศษอีกอันนึงก็คือใส่อ่า skill กัปตันใช่ไหมและอีกอย่างหนึ่งที่มันจำเป็นต้องมีตัวละครพิเศษเลยคือไปที่ผจญภัยครับไปที่หอทดสอบห้าสายก็คือ dungeon ธาตุนั่นแหละนะครับเนาะก็เราจะสามารถใส่ตัวละครธาตุนั้นๆได้เท่านั้นสมมุติผมใส่ตัวของถังซานอาถังซานเข้าไปเนี่ยแต่มันต้องการวิญญาจารย์ธาตุแสงสองคน เล่นไม่ได้แต่ถ้าใส่หกปีเข้าไปเล่นได้พอนับเป็นทุกตัวละครเป็นนับเป็นทุกสาย
ความศักดิ์สิทธิ์ทูตสวรรค์ จะทำให้สรรพสิ่งในดินแดนต้าหลัวต้องสยบ
เล่นได้เพราะฉะนั้นในอนาคตเนี่ยหกปีเข้ามาต้องทำ ออซีซีเข้ามาก็ต้องทำตัวของเซียเต้าหลิวถังเสินปูบีหรือว่าปีปีตงเข้ามาหกตัวละครพิเศษสีส้มก็ต้องทำอยู่ดีแต่อาจจะไม่ต้องเปิดกาชาเยอะอาจจะแบบไปแค่ซื้อเศษวันละยี่สิบเศษทำเศษจากแบบการฟาร์มความสัมพันธ์การฟาร์มขอความเร็วอะไรประมาณนี้เราต้องซื้อเรื่อยๆซื้อเรื่อยๆเราก็จะสามารถทำดาวได้เยอะขึ้นใช่ไหมอันนี้เป็นความพิเศษของตัวละครพิเศษนั่นเองนะระดับสีส้มเนาะระดับสีแดงมันก็จะมี skill พิเศษเพิ่มเติมขึ้นมา แล้วก็จะสามารถใส่ตัวละครเข้าคอลเลกชันเพื่อเพิ่ม status ให้มันสูงกว่าเดิมได้ตัวมันก็จะเก่งกว่าเดิม เก่งกว่าตัวสีส้มนะครับประมาณนี้ละกันแต่อาวุธลับเนี่ย มันจะมีความพิเศษอยู่ก็คือถ้าเป็นอาวุธลับสีส้มเนี่ยอย่างเช่นดอกบัวพุทธวิโรธถังเนี่ย เริ่มต้นมาเขาจะใช้ skill พิเศษเลย หนึ่งการต่อสู้ใช้ได้แค่หนึ่งครั้ง เปิดมาเนี่ยจะโจมตีศัตรูเลยถ้าความเร็วเราสูงกว่านะโจมตีศัตรูเลยสร้าง damage จากอาวุธลับ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ พร้อมกับไม่สนใจพลังป้องกันเพราะฉะนั้นผมจำได้เลยว่าตอนคุณเดียโบเนี่ยทำหกปีกดาวเพชร ห้าดาวนะในเซิร์ฟจีน เจออาวุธลับดอกบัวพุทธวิโรธถังเนี่ยหนึ่งดาวเท่านั้นหนึ่งดาวเหลืองยิงมาทีเดียวเลือดครึ่งหลอดทั้งทีมแล้วทีมเราพลังเยอะกว่าด้วยล้านหนึ่งนะคือแบบ what คือแบบเชี่ยมันโกงมากครับและประมาณอีกสอง turn มั้งมันจะใช้ skill นั้นต่ออีกรอบนึงสร้าง damage หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ จากอาวุธลับอะ รอบแรกแม่งก็เกือบตายห่าแล้วอะเออเพราะฉะนั้นรอบสองนี่ก็ยิ่งแย่เข้าไปเลยแต่ต้องบอกก่อนว่า mechanic ของเกมถังซาน Soul Land Time Reversed เนี่ยมันจะเป็นการเอาตัวละครพิเศษเข้ามาพร้อมกับอาวุธลับอันใหม่ ตัวละครพิเศษใหม่อาวุธลับใหม่ตัวละครพิเศษใหม่อาวุธลับใหม่เปลี่ยนสลับกันแบบนี้เพราะว่าในอนาคตเนี่ย มันจะมีกิจกรรมที่ต้องลงสามทีมไม่ว่าจะเป็น พี วี พี ลงด่าน dungeon ลงด่านกิจกรรมต่างๆนานาเดี๋ยวมันบังคับให้ทำสามทีม เพราะฉะนั้นอาวุธลับเนี่ยมันไม่สามารถใส่ได้อันเดียวทั้งหมดเลยอย่างเช่นถ้าผมเลือกดอกบัวพุทธพิโรธถังเนี่ยเอาไว้ทีมหนึ่งทีมสองทีมสามไม่สามารถใช้ได้ถ้าผมเอาไว้ทีมสองปุ๊บทีมหนึ่งกับทีมสามก็ไม่สามารถใช้ได้เพราะฉะนั้นในทีม พี วี พี สามสามเนี่ยเขาจะมีการยัดอาวุธลับเนี่ย แค่แบบ สองชิ้นสามชิ้นสองชิ้นเพื่อให้มันใช้ skill ประมาณนี้อ่าแต่ว่าถ้าเป็น พี วี พี หนึ่งหนึ่งเนี่ย แล้วเรามีคนละหกชิ้นน่ะเริ่มต้น turn มามันจะยิงอาวุธลับหกชิ้นยัดหน้าอีกฝ่ายเลยต้อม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 พอถึง turn อีกฝ่ายอีกฝ่ายก็ยิงอาวุธลับใส่เราต้อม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  ยังไม่ได้ตีกันเลยนะตัวละครแม่งเหลือฝ่ายละตัวสองตัวเพราะฉะนั้นอาวุธลับเนี่ยเอาไว้ พี วี พี หนึ่งหนึ่งโหดมากและมันจำเป็นต้องทำอาวุธลับเพื่อเอาไว้ใช้สามทีมอยู่ดีเพราะฉะนั้นไม่ว่าจะเป็นตัวละครพิเศษหรือว่าอาวุธลับพิเศษเนี่ยระดับสีส้มสีแดงสีทองในอนาคตเนี่ย มันจำเป็นต้องทำแต่ความพิเศษ ของ กาชาอาวุธลับต่างจากตัวละครตัวละครเนี่ยจะเปลี่ยนใหม่เรื่อยๆจะไม่วนกลับมาเราจะเปลี่ยนใหม่จากหกปีกเป็นตัวของปอไซซีปุ๊บใช่ไหมปอไซซีก็จะแจกฟรีพร้อมกับตัวละครหกปีกก็จะเข้ามาในร้านค้าให้แลกใช่ไหมพอปอไซซีออกก็ปอไซซีเอามาแลกในร้านค้าได้ กาชาตัวละครออกแล้วออกเลยแต่กาชาอาวุธลับเนี่ย สมมติเรา ใช้ดอกบัวพุทธพิโรธถังแล้วมันดาวยังไม่ตันน่ะแต่ว่าอาวุธลับชิ้นใหม่เราเป็นสีทองใช่ไหมเราทำอาวุธลับสีทองตันแล้วเราสามารถเปลี่ยนกลับเอามาเป็นดอกบัวพุทธพิโรธถังได้คืออาวุธลับจะอยู่อย่างนั้นสามารถเปลี่ยนสลับได้เสมอว่าเราต้องการอาวุธลับชิ้นไหนเพราะฉะนั้นอาวุธลับอยู่ตลอดตัวละครเข้าแล้วเข้าเลยออกแล้วออกเลยแค่ต้องทำดาวขึ้นประมาณนี้นะครับแล้วก็ความพิเศษเนี่ยผมมองว่าไม่ว่าจะเป็นตัวละครพิเศษหรือว่าอาวุธลับเนี่ยมันต้องทำมาพร้อมๆกันเพราะว่าอาวุธลับก็จะมีกิจกรรม dungeon สามทีมเพื่อแจกฟรีเหมือนกัน เพราะฉะนั้นเราต้องทำ item ดันขึ้นมาอยู่ดีนะตัวละครก็ต้องทำอาวุธลับก็ต้องทำเดี๋ยวผมจะให้เพื่อนๆดู พี วี พี หนึ่งหนึ่ง และ พี วี พี สามสาม ว่าเฮ้ยการมีอาวุธลับ กับการมีตัวละครเนี่ยมันแตกต่างกันขนาดไหนเนาะเดี๋ยวให้ดู พี วี พี หนึ่งหนึ่ง ก่อนนะครับอันนี้เป็น พี วี พี หนึ่งหนึ่ง อาวุธลับคนละหกชิ้นนะ คือแม่งเริ่มต้นมายิงไอตัวอาวุธลับที่ใช้ยิงราชาวานเนี่ยนี่คืออันแรกนะเกือบตายทั้งทีมแล้วลดไป สามสิบเปอร์เซ็นต์ อ่ะอันนี้อันสองครับ อันสามเนี่ยมาอีกมันยิงไม่พักเลยนะถ้าได้เปิดก่อนเนี่ยเกือบตายแล้วอันสี่อีกต้มโอ้โหหาย อันห้าอีก ปังนี่ดอกบัวพุทธโรธถังปิดจบเกือบตาย อีกอันนึงสุดท้าย อ่ะอีกฝ่ายยิงคืนครับเห็นไหม ถ้าเป็น พี วี พี หนึ่งหนึ่ง เนี่ยมันจะเป็นแบบนี้เลยรูปแบบของมันคือยิงอาวุธลับให้หมดก่อน และอีกฝ่ายจะยิงอาวุธลับสวนคืนมาให้มันหมดเหมือนกัน และค่อยโจมตีกัน อันนี้เป็น mechanic ของ พี วี พี หนึ่งหนึ่ง นะครับ แต่ว่าถ้าเป็น พี วี พี แบบ สามสาม เนี่ยนะครับ พี วี พี สามสาม เนี่ยคือเขาจะจัดทีมให้แบบว่าใช้อาวุธลับเนี่ยไม่เหมือนกันนะอย่างเช่นเดี๋ยวเริ่มต้นมาเนี่ยอันเนี้ย เขาจะใช้ฝั่งซ้ายเนี่ยใช้สองอันฝั่งขวาใช้สามอันประมาณนี้ เพราะว่าอย่างที่บอกอาวุธลับเนี่ยมันต้องแบ่งสามทีมไงมันไม่สามารถใช้อาวุธลับชิ้นเดียวทั้งสามทีมได้ไม่มี มันจะเป็นการยิงตุ้มหนึ่งใช่ไหมอ่าแล้วก็ยิงตุ้มอีกสองแล้วก็อีกฝ่ายจะยิงอาวุธลับมาแล้วอ่าเพราะฉะนั้นอย่างที่บอกถ้า พี วี พี สามสาม อ่ะสุดท้ายมันต้องมี item ทุกยันอ่าทุกชิ้น ตัวละครก็ต้องมีทุกตัวเหมือนกันเพื่อที่จะเอาไว้ลงทีมหลักทีมรองหนึ่งรองสองอย่างเงี้ยมันต้องมีอยู่ดี อันเนี้ยเป็น mechanic ของตัวเกมนี้ เพราะฉะนั้นระบบมันออกแบบมาเป็นประมาณนี้ ผมก็เลยมองว่าไม่ว่าจะเป็นตัวละครหรือว่าอาวุธลับเนี่ยมันจำเป็นเท่าๆกัน แต่อย่างที่บอกข้อสังเกตคือตัวละครเนี่ยเข้าแล้ว ออกไปแล้วออกไปเลย แต่อาวุธลับเนี่ยยังสามารถกลับมาเปิดกาชาได้ตลอดอ่าประมาณนี้กลับมาเปิดได้ตลอด เพราะฉะนั้นถ้าเราจะเลือกเปิดเนี่ยก็อาจจะไปเปิดตัวละครก่อนก็ได้ แล้วค่อยไปเปิดตัวของอาวุธลับ แต่ผมมองว่าในปัจจุบันนะหกปีกยังไม่ค่อยน่าเปิดเท่าไหร่ เพราะว่ามีหลายๆคนเปิดร้อยครั้งเนี่ยยังไม่ได้เลยใช่ไหมเพราะว่ามันหลุด rate เพราะว่ามันมีโอกาสออก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ใช่ไหมกับตัวละครธรรมดาห้าสิบเปอร์ผมมองว่าปัจจุบันเนี่ยกิจกรรมน้องเนี่ยเหลืออีกประมาณสามวันใช่ไหมซึ่งอาวุธลับเนี่ย มันจะเข้ามาในวันที่ สิบสอง ของเซิร์ฟเวอร์ เพราะฉะนั้นมันจะเหลือเวลาอยู่ พรุ่งนี้ วันที่ สิบ จะปลดล็อก ตัวของอ่าระบบกระดูกวิญญาณส่วนนอกอีกสองวันปุ๊บเนี่ยมันก็จะปลดล็อกตัวของอ่าอาวุธลับเข้ามาเหมือนหกปีน่าจะเหลืออีกวันนึงมั้งหรือไม่ก็ออกไปเพราะฉะนั้นก็ลองตัดสินใจดูนะครับแต่ผมมองว่าช่วงแรกเนี่ยตอนที่เรายังมีตัวละครพิเศษตัวเดียวเนี่ยหกปีกนะผมมองว่าอาวุธลับดอกบัวพุทธิโรธถังเนี่ยน่าจะดีกว่าเพราะว่ามันตุ้มเดียวเกือบตายเลยและเราก็จะเปิด skill ตุ้มตำตุ้มตำไปอะไรประมาณนี้เพราะฉะนั้นก็แล้วแต่เพื่อนๆแล้วตัดสินใจส่วนตัวผมคิดว่าไม่ว่าจะเป็นตัวละครหรือว่าอาวุธลับเนี่ยมันมีความสำคัญเท่ากันในอนาคตเพราะว่ามันจะสลับกันมาตัวละครพิเศษอาวุธลับตัวละครพิเศษอาวุธลับเพื่อที่จะมันได้ balance ทีมไงอ่าประมาณนี้แล้วกันเนาะก็แล้วแต่มุมมองนะครับมุมมองผมมองว่ามันพอๆกันแต่ว่าถ้าจะ เอาไปเปิดในปัจจุบันตอน patch แรกๆตอนนี้อันไหนเนี่ยมีความสำคัญแล้วก็จะสร้าง Impact ได้ค่อนข้างดีกว่าผมมองว่าอาวุธลับดอกบัวพุทธิโรธถังตัวละครหกปีกเนี่ยเราไม่จำเป็นต้องเปิดกาชาก็ได้รับฟรีแล้วก็ไปแลกเศษแล้วก็ไปใช้กิจกรรมในการฟาร์มหาเศษเนี่ยได้แต่ว่าดอกบัวเนี่ยมันยิง skill ทีเดียวเนี่ยมันครึ่งหลอดคนที่ไม่มีกับคนที่มีแม่งแตกต่างกันราวฟ้ากับเหวตัวละครเนี่ยหกปีกจะมีแล้วเก่งก็ต่อเมื่อหนึ่งดาวแดงไงแต่ดอกบัวเนี่ยมันหนึ่งดาวเหลืองมันก็ระเบิดทีมมึงได้ครึ่งหลอดแล้วอะเพราะฉะนั้นในช่วงแรกเนี่ยตอนนี้นะพูดตอนนี้เลยผมว่าอาวุธลับดอกบัวพุทธวโรถังน่าจะดีกว่าหกปี อ่ะหลักๆจะประมาณนี้แล้วกันในมุมมองผมเนาะก็สำหรับที่ชอบอย่าลืมกดไลค์กด subscribe แล้วก็กดแชร์เจอกันคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ